หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนาแห่งหนึ่งในอีสาน วัดประจำหมู่บ้านชื่อวัดป่าดอนหลวง ที่นี่มีพระอยู่ไม่กี่รูป แต่คนที่ชาวบ้านพูดถึงมากที่สุดคือพระมนตรี พระมนตรีเป็นพระหนุ่ม รูปร่างสูงใหญ่ หน้าตาดี พูดเก่ง ยิ้มง่าย ใครมาวัดก็จะได้ยินเสียงท่านพูดจาไพเราะ เอาอกเอาใจคนฟัง เวลามีงานบุญงานกฐิน พระมนตรีมักเป็นคนออกหน้ารับญาติโยม จนใครๆ ก็เอ่ยปากว่า พระรูปนี้อนาคตต้องได้เป็นเจ้าอาวาสแน่ๆ แต่ที่ชาวบ้านไม่รู้คือพระมนตรีบวชเพียงเพราะพ่อแม่บังคับ อยากให้ลูกชายคนเดียวได้บวชหน้าไฟ เป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูล ตัวเขาเองไม่เคยคิดเรื่องปฏิบัติธรรมจริงจัง กลางวันยิ้มแย้ม แต่กลางคืนในกุฏิแอบเล่นไพ่กับวัยรุ่นที่เข้ามาหา บางครั้งยังมีเหล้าซ่อนอยู่ใต้ถุน เวลามีคนถามก็อ้างว่า น้ำหมักสมุนไพร คืนนั้น หลังงานบุญเลี้ยงเพลเสร็จ พระมนตรีนั่งเล่นไพ่กับวัยรุ่นชื่อไอ้เจ๋ง เจ๋งเป็นเด็กบ้านแตก ไม่มีพ่อแม่ดูแล ค้าของผิดกฎหมายมาตั้งแต่อายุยังน้อย วันนั้นเจ๋งยื่นซองพลาสติกเล็กๆ ให้พระมนตรีดู ข้างในมีเม็ดยาเล็กๆ สีส้มๆ พระมนตรีถามเสียงเบา อันนี้มันของอะไร เจ๋งยิ้ม มุมปากยกขึ้น ของดี หลวงพี่ กินแล้วอยู่ได้ทั้งคืน ไม่ง่วงไม่หิว แรงดีเหมือนควาย พระมนตรีหัวเราะในลำคอ <laughs> อาตมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เอามาเก็บไว้ให้ได้ไหมล่ะ กุฏิพระนี่แหละ ปลอดภัยที่สุด ไม่มีใครกล้าเข้ามาค้น เจ๋งทำตาเป็นประกาย จากนั้นไม่นาน กุฏิพระมนตรีก็กลายเป็นที่ซ่อนยาของวัยรุ่นในหมู่บ้าน โดยที่ไม่มีใครระแคะระคาย เช้าวันอาทิตย์ ญาติโยมเต็มศาลา พระมนตรีสวดมนต์เสียงกังวาน เทศน์เรื่องศีลห้าเสียงจับใจ แต่เบื้องหลังศีลห้าในคำพูด กลับเป็นการผิดศีลอย่างร้ายแรงในชีวิตจริง หลังเทศน์เสร็จ ญาติโยมเอาเงินมาถวาย พระมนตรีหัวเราะยกมืออนุโมทนา แต่อีกด้านหนึ่ง มืออีกข้างก็ซ่อนซองยาในผ้าเหลืองไว้แนบอก ตกค่ำวันนั้น พระมนตรีตัดสินใจลองเสพเอง เริ่มจากยานอนหลับผสมกับเหล้า พอใจเริ่มกล้าก็หันไปพึ่งยาบ้า ความรู้สึกมึนเมาแรงกว่าที่คิด เขาหัวเราะเสียงดังในกุฏิคนเดียว สายตาเลื่อนลอย แต่มือกำไพ่แน่น และจากวันนั้น พระหนุ่มผู้ที่ชาวบ้านศรัทธา ค่อยๆก้าวจากพระในคราบนักบวช กลายเป็นพระในเงามืดของยาเสพติด
ตั้งแต่วันที่พระมนตรีรับของจากไอ้เจ๋งเข้ามาซ่อนไว้ในกุฏิ ชีวิตของท่านก็ค่อยๆถลายลงไปในทางที่ลึกกว่าเดิม แรกๆพระมนตรีแค่คิดว่า เก็บให้พวกมันเฉยๆ ไม่มีใครกล้าเข้ามาค้นกุฏิพระหรอก ปลอดภัยที่สุด แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ความอยากรู้อยากลองก็ครอบงำ คืนหนึ่งพระมนตรีหยิบซองเล็กๆออกมา ลองเสพด้วยตัวเอง แรกๆรู้สึกมึนๆหัวใจเต้นแรง แต่พอไม่กี่นาทีต่อมา กลับมีพลังเหมือนคนไม่เหนื่อย ไม่หิว ไม่ง่วง เขาหัวเราะดังอยู่คนเดียวในกุฏิ และจากวันนั้นพระหนุ่มก็กลายเป็นพระติดยา กุฏิที่ควรเป็นสถานที่สวดมนต์ภาวนา กลับกลายเป็นที่ซ่อนยาและที่มั่วสุม เจ๋งกับพวกวัยรุ่นมาหาเกือบทุกคืน บางครั้งแอบนั่งล้อมวงเสพยากันในกุฏิ เสียงหัวเราะ เสียงตะโกน ดังลอดออกมาจนหมาในวัดเห่าไม่หยุด พระผู้ใหญ่เคยได้กลิ่นแปลกๆ เหมือนกลิ่นเคมีลอยออกมาจากกุฏิ แต่พระมนตรีแก้ตัวว่า อาตมากำลังทำยาสมุนไพร ลองหมักไว้ในกุฏิ กลิ่นอาจแรงไปบ้าง พระผู้ใหญ่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรมาก เพราะยังเชื่อใจในพระหนุ่มที่ชาวบ้านรัก ไม่นานพระมนตรีก็เริ่มใช้เงินมากขึ้น ตอนแรกยังใช้เงินจากญาติโยมที่ถวาย แต่เมื่อเงินไม่พอ ก็แอบหยิบของในวัดออกไปขาย ทั้งพัดลมที่ญาติโยมถวาย โต๊ะไม้เก่า ไปจนถึงเครื่องบูชาบางอย่าง และที่หนักที่สุดก็คือเงินจากกองกฐิน ซึ่งควรจะเอาไว้ซ่อมหลังคาโบสถ์กลับหายไปเกือบครึ่งหนึ่ง ชาวบ้านเริ่มเอะใจ เพราะเห็นพระมนตรีออกไปเดินตลาดกลางคืน เดินตัวสั่น พูดจาเพ้อเจ้อเหมือนคนเมา มีเด็กแอบบอกผู้ใหญ่บ้านว่า เมื่อคืนผมเห็นหลวงพี่มนตรี หัวเราะคนเดียว เดินอยู่ข้างถนนเหมือนคนบ้า เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นทุกวัน แต่พระมนตรีกลับไม่รู้สึกผิด ตรงกันข้าม เขายิ่งถลมลึกไปกับยา เพราะทุกครั้งที่เสพ เขาจะลืมความกลัว ลืมความทุกข์ และคิดว่าไม่มีใครจับได้หรอก กุฏิคือเกราะกำบังที่ดีที่สุด เขาไม่รู้เลยว่า ทางลับที่เขาเดินอยู่ แท้จริงแล้วคือทางตรงสู่เหวลึก และเหวนั้นกำลังอ้าปากรอเขาอยู่ทุกขณะ
ตั้งแต่พระมนตรีถลมลึกเข้าไปในวังวนของยาเสพติด พฤติกรรมของท่านก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เช้าๆตอนบิณฑบาต เดิมเคยเดินสำรวม ยิ้มอ่อนพูดเพราะ แต่เดี๋ยวนี้กลับเดินตาแดงหน้าโทรม บางครั้งพูดจาเพ้อเพ้อลืมแม้กระทั่งบทสวด ชาวบ้านที่เคยกราบก็เริ่มลังเล บางคนใส่บาตรแล้วก็หันไปกระซิบกันเบาๆ ว่าหลวงพี่มนตรีไม่เหมือนเก่าแล้วนะ ระหว่างทำวัดเย็น เสียงสวดมนต์ของพระในวัดดังพร้อมกัน แต่เสียงของพระมนตรีกลับแหบพร่า บางวันก็ไม่มาสวด อ้างว่าไม่สบาย แต่แท้จริงแล้ว นั่งสูบบุหรี่เสพยาในกุฏิ พระผู้ใหญ่เริ่มจับตาดู แต่ก็ยังไม่กล้ากล่าวหา เพราะเกรงใจชาวบ้านที่ยังศรัทธาในพระหนุ่ม คืนหนึ่ง หลังตลาดวาย มีคนเห็นพระมนตรีเดินอยู่ในซอยมืด ท่าทางเหมือนคนเมา ตาแข็ง ตัวสั่น หยิบเงินออกมาแลกอะไรบางอย่างกับวัยรุ่น แล้วซ่อนซองเล็กๆ เข้าผ้าเหลือง เช้าวันต่อมา ข่าวนี้แพร่สะพัด ทั้งหมู่บ้านวิจารณ์กันเสียงดัง ว่าพระบ้านเราไปซื้อยามาเสพแน่ๆ ถ้าเรื่องนี้จริงศรัทธาพังหมดวัดแล้ว ไม่เพียงเท่านั้น เงินของวัดก็เริ่มหายไปบ่อย โต๊ะไม้พอจะขายได้ก็หาย พัดลมในศาลาก็หาย และที่ร้ายที่สุด เงินจากกองกฐินหายไปครึ่งหนึ่ง ชาวบ้านที่เป็นกรรมการวัดถึงกับตกใจ รีบไปทวงถาม แต่พระมนตรีกลับตอบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งบอกว่าอาตมาเอาไปซื้ออิฐมาสร้างกำแพงวัด แต่เมื่อไปตรวจดูก็ไม่เห็นมีอิฐ ไม่เห็นมีการสร้างอะไรใหม่ศรัทธาที่เคยสูงลิบเหมือนถูกมือใครสักคนกระชากลงมาแตกกระจาย วันพระใหญ่ ชาวบ้านมาทำบุญกันมาก พระมนตรีขึ้นเทศน์บนธรรมาสน์ แต่เทศน์ได้ไม่กี่นาที เสียงเริ่มตะกุกตะกัก ตาลอย พูดวกไปวนมา ชาวบ้านนั่งฟังแล้วพากันส่ายหน้า บางคนกระซิบว่า นี่หรือพระที่เราเคยศรัทธา กลายเป็นคนบ้าเพราะยาเสียแล้ว หลังเทศน์จบ ไม่มีเสียงสาธุ มีแต่ความเงียบปกคลุมไปทั่วศาลา คืนนั้นเอง เมื่อลมพัดแรงฟ้าแลบสว่าง เด็กกลุ่มหนึ่งแอบเห็นพระมนตรีนั่งกอดซองยาบ้าอยู่ในกุฏิ หัวเราะคนเดียวอย่างบ้าคลั่ง เด็กๆวิ่งไปบอกผู้ใหญ่ทันที ศรัทธาที่สั่งสมมาหลายปี พังทลายในพริบตา ชาวบ้านที่เคยกราบ วันนี้กลับสาปแช่ง พูดพร้อมกันว่า ไม่ใช่พระอีกต่อไปแล้ว นี่คือคนบวชห่มผ้าเหลืองเพื่อบังหน้าเท่านั้น
ข่าวลือเรื่องพระมนตรีติดยา เสพยา และเอากุฏิเป็นที่ซ่อนยา แพร่สะพัดไปทั้งหมู่บ้าน จากตลาดไปถึงโรงเรียน จากวงเหล้าไปถึงหูผู้ใหญ่บ้าน จนสุดท้าย ข่าวก็ไปถึงตำรวจประจำอำเภอ คืนหนึ่ง ตำรวจ3-4 นายพร้อมผู้ใหญ่บ้าน บุกเข้ามาที่วัดอย่างเงียบๆ พวกเขาเดินตรงไปที่กุฏิพระมนตรี เมื่อเปิดประตูเข้าไป สิ่งที่เห็นทำเอาทุกคนตะลึง บนโต๊ะไม้มีซองเล็กๆหลายซองวางกระจัดกระจาย กลิ่นฉุนของยาบ้าคลุ้งไปทั้งกุฏิ พระมนตรีนั่งตาแข็ง มือสั่น กำยาไว้ในมือ ข้างๆมีไฟแช็กและเศษหลอดที่ใช้เสพ ผู้ใหญ่บ้านร้องลั่น บาปหนอ พระกลายเป็นคนขายยา ชาวบ้านที่ตามมาด้วยรีบเอามือปิดปาก บางคนถึงกับร้องไห้เพราะรับไม่ไหวกับภาพตรงหน้า ตำรวจรีบเข้าคุมตัวพระมนตรี ค้นกุฏิอย่างละเอียดก็พบห่อยาอีกหลายห่อ ซ่อนอยู่ในหมอนบ้าง ใต้เสื่อบ้าง รวมแล้วเป็นจำนวนที่มากเกินกว่าจะเรียกว่าเสพเอง นี่มันคือค้ายาในคราบผ้าเหลืองชัดๆ พระมนตรีดิ้นรนพูดเสียงสั่น อย่าจับอาตมาเลย อาตมาเป็นพระนะโยม แต่ตำรวจตอบสั้นๆ ท่านไม่ใช่พระแล้ว ท่านคือผู้ต้องหา
รุ่งเช้า ข่าวดังไปทั่วทั้งอำเภอ รถตำรวจจอดกลางตลาด พระมนตรีถูกใส่กุญแจมือ สึกต่อหน้าชาวบ้านนับร้อย เสียงก่นด่า เสียงสาปแช่งดังไปทั่ว ไม่มีใครกราบ ไม่มีใครไหว้อีก มีแต่คนถ่มน้ำลายใส่ด้วยความสมเพช แม่เฒ่าคนหนึ่งพูดเสียงสั่น ข้าเคยถวายข้าวให้เอ็งทุกเช้า วันนี้เอ็งกลับเอาผ้าเหลืองมาบังหน้า เอาศรัทธาของคนทั้งหมู่บ้านไปแลกกับยาบ้า ภาพพระมนตรีที่ถูกลากขึ้นรถตำรวจ คือภาพที่ฝังอยู่ในใจชาวบ้านไปอีกนาน จากพระที่เคยมีคนกราบไหว้ กลายเป็นนักโทษในคราบคนผิด
หลังจากพระมนตรีถูกจับ ถูกสึกกลางตลาดต่อหน้าชาวบ้านทั้งตำบล เขาถูกส่งตัวเข้าเรือนจำทันที จากพระหนุ่มที่เคยมีคนกราบไหว้ กลับกลายเป็นนักโทษในชุดนักโทษสีส้ม ภาพนั้นเป็นตราบาปที่ทั้งหมู่บ้านไม่มีวันลืม ในคุก พระมนตรี หรือที่ตอนนี้เหลือเพียงมนตรี ต้องเจอกับความจริงอันโหดร้าย ไม่มีใครเคารพ ไม่มีใครศรัทธา มีแต่เสียงหัวเราะเยาะจากนักโทษด้วยกัน บางคนพูดเสียดสีว่า พระเหรอ พระที่ไหนขายยาบ้า มนตรีก้มหน้ารับ ไม่มีคำแก้ตัว ทุกคำพูดเหมือนค้อนทุบลงกลางใจ เพราะเสพยามานาน ร่างกายมนตรีเริ่มทรุดโทรม อาการลงแดงบีบคั้นทั้งกายและใจ เขาสั่นทั้งวัน น้ำลายไหล หูแว่วตลอดเวลา บางคืนกรีดร้องเหมือนคนบ้า จนผู้คุมต้องแยกไปขังเดี่ยว เขาไม่ต่างจากสัตว์ที่ถูกขังอยู่ในกรง รอวันร่างกายดับไปเอง ในที่สุด ร่างกายที่เคยแข็งแรงของมนตรีก็พังทลาย เพราะพิษยาที่สะสมมาเป็นปีๆ เขาล้มลงในห้องขัง หายใจหอบ เหงื่อท่วมกาย นักโทษที่อยู่ใกล้พยายามเรียกผู้คุม แต่ไม่ทันแล้ว มนตรีสิ้นใจตายอย่างเงียบๆ ไม่มีใครร้องไห้ ไม่มีใครมาส่ง มีแต่ร่างไร้วิญญาณที่ถูกห่อด้วยผ้าขาวบางนำออกไปเผาอย่างง่ายๆ เหลือแต่เถ้าถ่านลอยไปกับสายลม ข่าวการตายของอดีตพระมนตรีแพร่กลับไปถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านพากันถอนหายใจ บางคนพูดว่า นี่แหละ เวรกรรมของคนที่เอาผ้าเหลืองไปบังหน้าทำบาปในคราบพระ กรรมมันตามทันเร็วแท้ แม้แต่พ่อแม่ของเขาเองยังร่ำร้องไห้ เพราะจากที่เคยหวังจะได้บุญ ได้เกียรติจากการบวชลูกชาย กลับกลายเป็นตราบาปที่สืบต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน ข้อคิดสุดท้าย คนธรรมดาทำบาป กรรมนั้นก็หนักแล้ว แต่พระในผ้าเหลืองทำบาป กรรมนั้นยิ่งหนักกว่าหลายเท่า เพราะมิได้เพียงทำลายตนเอง แต่ยังทำลายศรัทธาของคนทั้งตำบล และเมื่อศรัทธาถูกทำลาย กรรมนั้นจะตามสนอง เร็ว รุนแรง และไม่ปราณี ผ้าเหลืองไม่ใช่เกราะป้องกันบาป หากใจยังมืดบอด กรรมนั้นจะยิ่งแรง และผลสุดท้ายก็ไม่หนีพ้นความพินาศในนามของตนเอง